สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวของผู้ระลึกชาติที่มีความทรงจำติดมากับจิตวิญญาณที่มาเกิดใหม่ และความทรงจำส่วนนี้ไม่ได้ลบเลือนหายไป เมื่อมาเกิดในโลกมนุษย์ใหม่ ก็ยังสามารถที่จะจดจำระลึกได้ว่าชาติก่อนตนเป็นใคร มีพ่อแม่ชื่ออะไร อยู่ที่ไหน เมื่อมีการพิสูจน์ทดสอบว่าคำพูดของผู้ระลึกชาติเป็นจริงหรือไม่ ก็ปรากฏว่าเป็นความจริงทุกประการ สำหรับท่านที่มีความเชื่อว่าตายแล้วสูญ ตายแล้วไม่เกิดใหม่อีก ขอให้ท่านติดตามฟังเรื่องราวของผู้ระลึกชาติคนนี้ หลังจากฟังจบแล้ว บางทีท่านอาจจะเปลี่ยนความคิดและความเชื่อของท่านใหม่ก็ได้เรื่องราวของผู้ระลึกชาติรายนี้เป็นเด็กอายุประมาณ3ขวบ ชื่อเด็กชายชุ่ม อยู่ที่บ้านตำบลถาเนิน อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ วันแรกเด็กชายชุ่มบอกว่าตนระลึกชาติได้เป็นวันที่ 25 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2500 วันนั้นเป็นเวลาเย็น พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันพร้อมหน้า จู่ๆเด็กชายชุ่มก็พูดว่า พ่อเพิ่มกับแม่ทุ่มไม่ใช่พ่อแม่ฉัน พ่อแม่นึกว่าลูกพูดจาเพ้อเจ้อ แม่จึงพูดย้ำว่า ถ้าพ่อกับแม่ไม่ใช่พ่อแม่เอง แล้วเองเป็นลูกใครล่ะ พ่อผมชื่อสี แม่ชื่อคง อยู่บ้านระหารสายโน่น เด็กบอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง นายเพิ่มกับนางทุ่มชักเอะใจ แม่ก็ซักถามต่อไปว่า ทำไมถึงพูดอย่างนี้ เอ็งเกิดจากท้องแม่แท้ๆ จะเป็นลูกคนอื่นได้อย่างไร ฉันพูดจริงๆ พ่อฉันชื่อสี แม่ชื่อคง ฉันเองก็ไม่ได้มีชื่อชุ่ม แต่ชื่อประสิทธิ์ ฉันมีไก่ด้วย พ่อกับแม่พาฉันไปเอาไก่ที่บ้านระหารทรายหน่อยสิ คราวนี้นายเพิ่มกับนางทุ่มชักจะเริ่มไม่แน่ใจเสียแล้วว่าลูกพูดเพ้อเจ้อ เพราะนายสีกับนางคงอยู่บ้านระหารทรายที่เด็กชายชุ่มเอ่ยถึงมีอยู่จริงๆ นายเพิ่มกับนางทุ่มเองก็รู้จัก และที่น่าแปลกใจก็คือตั้งแต่เด็กชายชุ่มเกิดจนมีอายุได้3ขวบ นายเพิ่มกับนางทุ่มไม่เคยพาลูกไปเที่ยวที่บ้านระหารทรายเลยแม้แต่ครั้งเดียว และชื่อของนายศรีกับนางคงก็ไม่เคยเอ่ยถึง ทำไมลูกถึงเอ่ยชื่อนายศรีกับนางคง ราวกับรู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดี นายเพิ่มกับนางทุมจึงซักไซ้ไล่เลียงลูกชายอย่างละเอียด ก็ได้ความว่าลูกชายเมื่อชาติก่อนมีชื่อว่าประสิทธิ์ เป็นโรคบิดตายเมื่อตอนอายุได้4ขวบ ขณะที่มีชีวิตในชาติก่อนมีไก่ชนตัวหนึ่งที่รักมาก กับมีผ้าขาวม้าไหมผืนหนึ่ง ซึ่งชอบมากและยังจำได้ว่าตอนเป็นเด็กเล็ก เล่นกับเพื่อนแล้วหกล้มคิ้วแตก นอกจากนี้ยังได้เล่าถึงสิ่งที่จำได้ตามประสาเด็กๆอีกหลายอย่าง การระลึกชาติได้ของเด็กชายชุ่มทำให้นายเพิ่มกับนางทุมเชื่อว่าเป็นความจริง เพียงแต่ยังไม่มีโอกาสทดสอบพิสูจน์ว่าเป็นจริงแค่ไหน หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเด็กชายชุ่มก็มักจะรบเร้าให้พ่อแม่พาไปหานายศรีกับนางคงที่บ้านระหารทรายแทบจะทุกวันแสดงให้เห็นว่าเด็กมีความคิดถึงผูกพันกับพ่อแม่ในชาติก่อนมาก นายเพิ่มกับนางทุ่มก็อยากจะพาลูกไปเพื่อจะพิสูจน์ความจริงเหมือนกันแต่ติดขัดที่มีงานนาล้นมือจนไม่มีเวลาว่างจนกระทั่งงานนาค่อยเบาบางลงนายเพิ่มกับนางทุ่มจึงได้พาเด็กชายชุ่มเดินทางไปยังบ้านระหารทรายซึ่งอยู่ห่างจากบ้านถาเนินประมาณ150เส้นเมื่อไปถึงบ้านระหารทรายบังเอิญนายศรีกับนางคงออกไปนาจึงไม่ได้พบกันนายเพิ่มกับนางทุ่มและเด็กชายชุ่มจึงรออยู่ที่บ้านระหว่างที่รอก็มีชาวบ้านใกล้เรือนเคียงรู้ข่าวว่ามีเด็กระลึกชาติได้เป็นเด็กชายประสิทธิ์ซึ่งตายไปแล้วกลับมาเกิดใหม่จึงได้พากันมาพูดคุยด้วยมีคนสอบถามหลายเรื่องซึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กชายประสิทธิ์ขณะมีชีวิตอยู่เด็กชายชุ่มก็สามารถตอบได้อย่างถูกต้องทั้งที่เรื่องเหล่านั้นไม่มีทางที่เด็กอยู่ต่างหมู่บ้านจะรู้ได้เมื่อนายศรีกับนางคมกลับมาถึงบ้านพบกับนายเพิ่มกับนางทุ่มและเด็กชายชุ่มที่อยู่ที่บ้านขณะนั้นยังไม่รู้ว่านายเพิ่มนางทุ่มมีจุดประสงค์อะไรที่มาพบ เด็กชายชุ่มเห็นนายศรีกับนางคงเดินเข้าบ้านก็วิ่งไปรับด้วยความดีใจและเรียกทันทีว่าพ่อแม่พร้อมกับถามว่าไก่กับผ้าขาวม้าของผมอยู่ไหนทั้งสองก็แปลกใจที่มีเด็ก3 ขวบมาเรียกตนว่าเป็นพ่อแม่อย่างสนิทสนมจึงถามถึงไก่กับผ้าขาวม้าซึ่งนายศรีกับนางคงก็คงจะลืมไปแล้วหลังจากทักทายนายเพิ่มกับนางทุ่มในฐานะคนรู้จักกันมาก่อนก็ทราบว่าลูกชายตัวเล็กๆของนายเพิ่มกับนางทุ่มก็คือเด็กชายประสิทธิ์ลูกของตนที่ตายไปแล้วมาเกิดใหม่ตอนแรกนายศรีกับนางคงไม่เชื่อจึงได้เริ่มซักถามเด็กในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเด็กชายประสิทธิ์ขณะมีชีวิตเด็กชายชุ่มก็ตอบได้ถูกต้องนายศรีนำผ้าขาวม้าไหมเก่าๆมาให้เด็กดูเด็กพิจารณาดูครู่หนึ่งแล้วก็บอกว่าเป็นผ้าขาวม้าของตนและยังบ่นว่าใครเอาไปใช้จนเก่าหมดซึ่งผ้าขาวม้าผืนนั้นเป็นของเด็กชายประสิทธิ์จริงๆสำหรับไก่ชนตัวที่เป็นไก่ของเด็กในชาติก่อนก็ได้ตายไปแล้วเด็กแสดงอาการผิดหวังที่ไม่ได้พบและรู้สึกเสียใจจากนั้นจึงได้มีการสอบถามถึงพี่น้องและเพื่อนๆเด็กก็ตอบถูกทุกอย่างจนกระทั่งนายศรีกับนางทุ่มสิ้นความสงสัยเชื่อว่าเด็กชายประสิทธิ์คือลูกของตนที่ตายไปแล้วมาเกิดใหม่เป็นเด็กชายชุ่มแน่นอนจึงมีความปิติยินดีอย่างมากถึงกับขอเด็กชายชุ่มมาเป็นลูกของตนแต่นายเพิ่มกับนางทุ่มไม่ยอมครั้นสมควรแก่เวลา ในเพิ่มกับนางทุ่มจึงได้กลับหมู่บ้านของตน แต่เด็กชายชุ่มไม่ยอมกลับ จะขออยู่กับพ่อแม่ คือนายศรีกับนางคงที่บ้านนี้ ต้องพูดจาหลอกล่อและปลอบอยู่นาน ถึงจะยอมกลับ ภายหลังนายเพิ่มกับนางทุ่มได้พาเด็กชายชุ่มไปเยี่ยมนายศรีกับนางคงหลายครั้ง ส่วนนายศรีกับนางคงก็ไปเยี่ยมลูกชายมาเกิดใหม่ที่บ้านผาเนินบ่อยๆเช่นกัน เมื่อเด็กเติบโต ความทรงจำในเรื่องอดีตชาติก็ค่อยๆเลือนไป จนกระทั่งจำอะไรไม่ได้อีก ซึ่งผู้ระลึกชาติส่วนมากมักจะเป็นเช่นนี้ คือเมื่อมีอายุมากขึ้น ความทรงจำเรื่องอดีตชาติของตนจะลืมเลือนไปทีละส่วน กระทั่งไม่เหลืออยู่เลย บุคคลระลึกชาติได้ ซึ่งเป็นไปโดยมีสัญญา ความจำติดมาจากชาติในอดีต มีอยู่ทุกชาติทุกภาษาทั่วโลก ถ้าบุคคลระลึกชาติเป็นคนนับถือศาสนา จึงสอนไม่ให้เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด การระลึกชาติได้ของเขาย่อมไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นความจริง กลายเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ ไม่มีใครสนใจจดบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ทำให้สูญเสียข้อมูลไปอย่างน่าเสียดายยิ่ง เรื่องราวของการระลึกชาติของเด็กรายอื่นยังมีให้ท่านผู้ฟังรับฟังอีกมาก อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวระลึกชาติในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ